ฝนตกถนนลื่นรถยนต์สองคันกระบะพ่อแม่ลูกพร้อมรถ เอส ยู วี เจ้าของโรงรับซื้อลำไยชาวจีนเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนบ้านร้านรับซื้อยางพาราพังถล่มเจ็บทันทีสามราย บุรุษหนุ่มพยาบาลวัย สามสิบเจ็ด ปีขับรถยนต์เก๋งฝ่าสายฝนเพื่อจะมาเข้าเวรรถเกิดเสียหลักลื่นถลายพุ่งชนต้นไม้ร่องกลางถนนเสียชีวิตติดคาซากรถ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี จัดทำบุญเปิดอาคารสำนักงานใหม่ และห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี พร้อมทำพิธีเปิดป้ายอาคารกองทุนนิธิพระบาทพวง เช้านี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดทำบุญเปิดอาคารสำนักงานใหม่โดยมีพลตำรวจโทจิตติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นก็ได้ร่วมกันถวายวัตถุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมรับฟังพระสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่อาคารหลังใหม่หลังนี้ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์แล้วก็ได้มีการทำพิธีเปิดป้ายอาคารกองทุนนิธิพระบาทพวงโดยมีพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีกล่าวรายงานต่อพลตำรวจโทจิตติรอดบางยางผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคสองเป็นประธานกล่าวให้โอวาทและทำพิธีเปิดอาคารสำนักงานหลังใหม่อย่างเป็นทางการโดยแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกคนต่างก็ได้ร่วมการบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนกับอาคารหลังใหม่นี้ด้วย สำหรับความสำคัญเนื่องด้วยตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีที่ผ่านมาไม่มีงบประมาณในการสร้างโดยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะนั้นพลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้เข้าพบกับหลวงพ่อเขียนหรือพระครูธรรมสรคุณเจ้าอาวาสวัดกระทิงเพื่อขอการสนับสนุนในการก่อสร้างแต่ต่อมาหลวงพ่อเขียนได้มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า จึงได้ขอรับการสนับสนุนต่อจากคณะสงฆ์อำเภอเขาคิชกูฏซึ่งดูแลโดยกองทุนนิธิพระพุทธบาทพวงโดยมีพระครูประดิษฐ์ศาสนาการเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินสนับสนุนการก่อสร้างพร้อมมอบหมายให้พระครูประหลัดน้ำนำช่างมาดำเนินการก่อสร้างอาคารตามแบบที่กำหนดซึ่งมีนายอภิชาติวิสุทธิเสรีวงศ์เจ้าของบุรพาคอนกรีตทำการตอกเสาเข็มให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้มีกำหนดวางศิลาฤกษ์แต่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จจนกระทั่งมาถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีปัจจุบันก็ได้สานต่อโดยมีนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างจัดหาช่างมาดำเนินการก่อสร้างอาคารส่วนที่เหลือจนแล้วเสร็จจึงได้มีกำหนดวันทำพิธีเปิดอาคารในวันนี้พร้อมได้นิมนต์พระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีและพระเทพปริยัติมุนีเจ้าอาวาสวัดหงส์วนารามรองเจ้าคณะภาคหนึ่งมาร่วมเป็นประธานสงฆ์จัดทำพิธีเปิดอาคารในวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป จังหวัดจันทบุรีจัดเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติเนื่องวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ที่บริเวณถนนหน้าทางเข้าสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีได้จัดกิจกรรมวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยการเดินวิ่งเมืองจันทร์วันกีฬาแห่งชาติโดยมีนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจำนวนกว่า สามร้อยห้าสิบ คนร่วมเดินวิ่งรอบทะเลสาบทุ่งนาเชยทั้งนี้เพื่อรำลึกถึงวันสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ด้านการกีฬาของประเทศที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ สี่ โดยได้รับเหรียญทองการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทโอเคเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ และประกาศเป็นวันกีฬาจังหวัดจันทบุรีด้วยการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายรวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วย ฝนตกถนนลื่นรถยนต์สองคันกระบะพ่อแม่ลูกพร้อมรถ เอส ยู วี เจ้าของลงรับซื้อลำไยชาวจีนเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนบ้านร้านรับซื้อยางพาราพังถล่มเจ็บทันทีสามรายค่ะ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ร้อยตำรวจโทคมกิจสมจิต รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรมะขาม ได้รับแจ้งเหตุจากเจ้าหน้าที่ ศูนย์วิทยุกู้ภัย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ว่าเกิดมีอุบัติเหตุ รถยนต์จำนวนสองคัน เสียหลักหลุดโค้ง พุ่งชนบ้านเรือนประชาชน และร้านรับซื้อยางพาราพังเสียหาย ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทันทีสามราย โดยเหตุเกิดบนถนนสาย สามหนึ่งเจ็ด จันทบุรีสระแก้ว ขาเข้าเมือง บริเวณโค้งหินลาด บ้านหินลาด หมู่ แปด ตำบลปัทวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี หลังได้รับแจ้งได้ประสานทีมแพทย์ฉุกเฉิน โรงพยาบาลมะขาม และกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัย ร่วมเดินทางตรวจสอบ และให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะมิตซูบิชิไททันสีบอล หมายเลขทะเบียน กไก่งองู หนึ่งสี่ศูนย์เก้า จังหวัดจันทบุรี อยู่ในสภาพเสียหลักหลุดโค้ง พุ่งชนเข้ากับบ้านปูนชั้นเดียว ขนาดสองคูหา ไม่มีเลขที่ สภาพผนังปูนทรุดพังเสียหาย โดยมีนายอภิเชษฐ์สงคราม อายุ สามสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าทับสี่สิบเอ็ด ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี คนขับ พร้อมกับนางสาวทอง สงคราม อายุ ยี่สิบห้า ปี ภรรยา และเด็กหญิงอาชิรยาสงคราม อายุ หนึ่ง ปี สี่ เดือน ลูกสาว อยู่ในอาการได้รับบาดเจ็บ มีอาการทางกระดูก เนื่องจากถูกแรงกระแทก ทางทีมแพทย์ฉุกเฉินได้ให้การช่วยเหลือ นำตัวส่งรักษาอย่างโรงพยาบาลมะขามห่างกันเล็กน้อยพบรถยนต์ เอส ยู วี เชฟโรเลต สีน้ำตาลแดง หมายเลขทะเบียน กไก่ต่อเต่า สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ จังหวัดจันทบุรี อยู่ในสภาพเสียหลักแหกโค้ง พุ่งชนเข้ากับผนังปูนร้านรับซื้อยางพารา พังถล่มเสียหาย โดยมีนายฟางเปา อายุ สามสิบสอง ปี เจ้าของโรงรับซื้อลำไยชาวจีน ซึ่งเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยมีเพื่อนหุ้นส่วนชาวไทยและชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ พากันยืนรุมล้อมขอชมพญาครุฑหลวงปู่เสงวัดบางนา เครื่องรางที่ห้อยคอนายฟาง ซึ่งเชื่อว่าทำให้แคล้วคลาด ไม่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น โชคดีที่บ้านหลังดังกล่าว ตลอดจนร้านรับซื้อยางพาราที่ถูกรถทั้งสองคันพุ่งชน ไม่มีเจ้าของพักอาศัยอยู่ โดยชาวบ้านใกล้เคียงบอกว่า ซึ่งถูกปิดตายมาตั้งแต่หมดช่วงฤดูผลไม้ เมื่อปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา โดยเจ้าของจะเข้ามาอยู่อาศัยอีกครั้ง ในต้นฤดูผลไม้ในปีต่อไป คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字。
Ух ты, ебать!
Ready to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in the churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died, died of drug overdose.
โอ้ดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วมันไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กับน้องไปแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงเรื่องตาตัวนั้น
จับจับ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ บุรุษหนุ่มพยาบาลวัย สามสิบเจ็ด ปี ขับรถยนต์เก๋งฝ่าสายฝน เพื่อจะมาเข้าเวร รถเกิดเสียหลักลื่นถลายพุ่งชนต้นไม้ร่องกลางถนน เสียชีวิตติดคาซากรถ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยตำรวจเอกเนรมิตพงษาลี ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุ รถยนต์เสียหลักชนต้นไม้ร่องกลางถนน บริเวณหน้าโรงเรียนตากสินศึกษาถนนสายตากสินตัดใหม่ หมู่หนึ่ง ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ขามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจันทร์ ซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย หลังรับแจ้งร้อยตำรวจเอกเนรมิตพงษาลี ร้อยเวรเจ้าของคดี พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี และเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี รีบเดินทางตรวจสอบ ทันทีเจ้าหน้าที่ถึงที่เกิดเหตุ พบรถยนต์เก๋งสีแดง หมายเลขทะเบียน กไก่ขไข่ ห้าเจ็ดสองห้า จังหวัดตราด ที่อยู่ในสภาพประตูรถด้านซ้ายอัดติดอยู่กับต้นไม้ร่องกลางถนน ตรวจสอบภายในรถพบผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถเพื่อทำการตรวจสอบ จากการสอบสวนของร้อยตำรวจเอกเนรมิตพงษาลี ร้อยเวรเจ้าของคดี ทราบชื่อผู้เสียชีวิต คือนายยุทธนาภาคจิต อายุ สามสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบสามทับสอง หมู่ สิบหก ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ตรวจสอบตามร่างกาย พบบริเวณที่ศีรษะมีบาดแผลฉกรรจ์ ขณะเดียวกันทางญาติของผู้เสียชีวิต ได้โทรศัพท์เข้าเครื่องของนายยุทธนาผู้ตาย และได้เล่าว่าผู้ตายนั้นได้ขับรถยนต์คันเกิดเหตุออกมาจากบ้าน เพื่อจะไปเข้าเวรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ตึกสงฆ์อาพาธ แต่ไม่นึกว่านายยุทธนาจะมาประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตดังกล่าว เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกเนรมิตพงษาลี ร้อยเวรเจ้าของคดี คาดว่าจากฝนที่ตกลงมา จึงทำให้พื้นถนนที่เปียกแฉะและลื่น ประกอบกับที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง จึงทำให้รถของนายยุทธนาภาคจิต ผู้ตายที่ขับมาเกิดเสียหลักหมุนไปฟาดกับต้นไม้ร่องกลางถนน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าว อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร้อยตำรวจเอกเนรมิตพงษาลี ร้อยเวรเจ้าของคดี ได้มีการบันทึกภาพที่เกิดเหตุ และสอบปากคำพยานแวดล้อม ก่อนจะนำมาประมวลกับพยานหลักฐานในการสรุปสำนวนคดี ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งก่อนมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพผู้เสียชีวิตส่งต่อโรงพยาบาลพระปกเกล้าและจะมีการติดตามญาติเพื่อมารับศพไปทำตามประเพณีทางศาสนาต่อไป ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ทำให้อากาศหนาวเย็นโดยทั่วไป ส่วนยอดดอยมีอากาศหนาวจัด ทำให้มีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง และคลื่นลมในอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิจะลดลง สามถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีลมแรง และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ สถานรับเลี้ยงเด็กบ้านยอแซพิทักษ์ เปิดรับสมัครเด็กเข้ารับการศึกษา ตั้งแต่อายุ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี โดยสามารถติดต่อซื้อใบสมัคร และสมัครได้ที่อาคารแพร่ธรรม อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เว้นวันหยุดราชการ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หก ห้า ห้า เจ็ด หก ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หก ห้า ห้า เจ็ด หก ค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ